ข้าถามเรื่องทั้งหมดจนชัดเจน เขาเป็นนักล่าอสูรเฟิงเซิงโดยเฉพาะ อสูรเฟิงเซิงหายากมากทั้งเลือดเนื้อและกระดูกมันมีสรรพคุณช่วยให้คนมีอายุยืนยาว และกริดวัสดุพิเศษเล่มนั้น ก็คือของสิ่งเดียวที่ฆ่าพวกมันได้ เขาได้ยินว่าที่แคว้นจือซุยมีอสูรเฟิงเซิง เลยให้กริดกับข้าหากข้าฆ่าอสูรเฟิงเซิงได้ เขาก็จะมีโอกาสมั่งคั่ง คนที่ถูกอสูรเฟิงเซิงทำร้าย ไม่มีใครรอด ข้าคือ คนเดียวที่รอดชีวิตออกมาได้ เขาก็ไม่รู้เหตุผล ข้าเลยฆ่าเขา และกินเขาด้วย ข้าฆ่าไปเรื่อยคนสุดท้ายที่ตายก็คือฮ่องเต้ เพียงแค่นิ้วเดียว ที่กรีดลงคอของเขา ข้าก็กลายเป็นเทพแล้ว
เจ้ามาเสินตูทำไม
<laughs> ข้าก็มาหากริดเล่มนั้นนะสิ ได้ยินว่าอยู่นี่ ในเสินตู
ไร้เหตุผล นี่ไม่ใช่เป้าหมายของเจ้า
เจ้าถามผิดแล้ว เจ้า ทำไมถึงกลายเป็นสัตว์ประหลาดเหมือนกับข้า เรื่องนี้ต่างหากที่เจ้าควรใส่ใจฮะ
เพราะอะไร
เอ้ย ข้าบอกเจ้าได้แค่ว่า มีคนทำข้อตกลงกับข้าเพื่อให้ข้าเปลี่ยนเจ้าให้กลายเป็นแบบนี้
ใคร
นี่เป็นส่วนที่น่าสนใจที่สุดแต่ข้ายังบอกเจ้าไม่ได้
ใคร
เฮ้ย
ใครใครกัน
ลองถามตัวเองดูสิว่าเจ้ามันเป็นคนหรือเป็นปีศาจ ต่อให้เจ้าสืบจนถึงที่สุดแล้วจะมีใครเชื่อเจ้าหากวันหนึ่งมีคนเห็นเจ้าเป็นครึ่งคนครึ่งแมวขึ้นมาแล้วก็จะยังให้เจ้าเป็นรองหัวหน้าศาลต้าหลี่อีกเหรอ น่าขันเกินไปแล้ว ทำอะไรนะ
ไป
ท่านเป้ง สิ่งที่ควรมาก็ต้องมา ท่านเป้งท่านเป้ง เจ้าทำอะไรนะ ฮะเฮ้ยนี่เจ้าทำอะไรนะ ต่อไปทำตัวดีๆล่ะ ต้องพึ่งพาตัวเองแล้ว ข้าคงไม่มีโอกาสดูแลพวกเจ้า
ติดภาพเหมือนตามประตูเมืองกับถนนแล้ว และได้ส่งคนไปเพิ่มไป2 เท่า เพียงแต่ยังหาร่องรอยของพวกหลีปิงไม่พบ
หากตรวจสอบแค่2 วันแล้วเจอ ก็ไม่ใช่หลีปิ่งแล้ว
ท่านแม่ทัพคนของร้านตีเหล็ก ยืนกรานจะพบท่าน
ปลาติดเบ็ดแล้ว
ท่านแม่ทัพ
ตามพวกเขาไป ข้าต้องการหลีปิง
ขอรับ เฮ้ย ท่านแม่ทัพ
ท่านแม่ทัพ
ดูให้ดีตามต่อไป
ขอรับ
ขอรับ
ไป ฮะ ฮะ
<laughs>
พวกเจ้ามาแล้วเหรอ
เฮ้ยตกใจหมดเลย
ตกใจ
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าขยับอย่าขยับ อะไรกันเนี่ย อะไรเจ้า
วางกำลังเหมือนอย่างเมื่อครู่พวกเจ้า
ไป โถยไป นั่งลง
เลือกที่ได้ดี ซ่อนตัวอยู่ในเมือง เป็นวิธีที่ดี เบาะแสล่ะ
ที่นี่อยู่ไกลปืนเที่ยงจะไปแจ้งได้ยังไง คนในหมู่บ้านลือกันว่าผีน้ำก่อกวนพูดอย่างก็เป็นเรื่องจริง จะไม่เชื่อก็ไม่ได้
รอข้าเล่นแป๊บหนึ่งสิ ขอข้ามั่งเดี๋ยวค่อยตาเจ้า ฮะขี้งก เอามา ไม่ให้เดี๋ยวสิอยากได้มาเอาเอง
ท่านยาย ถึงทางเข้าหมู่บ้านแล้วข้าส่งแค่นี้นะ
เดี๋ยวนี่ก็ถึงหมู่บ้านแล้วไปนั่งพักดื่มน้ำที่บ้านหน่อยเถอะ
ไม่ดีกว่าขอบคุณท่านมาก
อ้าวป้าหลิว ทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะเราหากันตั้งนานน่ะท่านไม่ควรจะถูกผีน้ำจับไปหรือไงท่านนี้
เอาป้าหลิวกลับมาแล้วอ่ะ
ปีศาจปีศาจ จับตัวไว้
เฮ้ย
อย่าเข้ามานะ อย่านะอย่านะ ปีศาจแน่ๆ
เข้ามานะเข้ามา
เฮ้ยดูนั่น
รีบไปเร็วเข้า
ไปแล้ว
เราหัวหน้า
ไป
หัวหน้า
แต่เขาช่วยข้าเอาไว้นะเขาไม่ใช่ปีศาจหรอก
อย่าให้มันหนี
เป็นปีศาจจริงๆท่านตาบอดไม่เห็นหรอก
ปีศาจแน่นอน
จับมันเลยจับมันเดี๋ยว
หลีกไปซะ
ตำรวจหัวหน้าเรามาแล้ววางอาวุธลงเรามาจากศาลต้าหลี่นะ
ท่านปิงเจอตัวท่านสักที
ศาลต้าหลี่เหรอ
ท่านปิงอย่าไปอีกเลยนะ เราตกลงกันแล้วจะสืบด้วยกัน ท่านจะเป็นอะไร เราก็จะไม่มีวันทิ้งท่าน
รองหัวหน้า เราร่วมเป็นร่วมตายกันมาตั้งหลายครั้ง หากยังทำแบบนี้พวกเราเสียใจนะ
รองหัวหน้า พวกเราล้วนเป็นพวกเดียวกันนะ
การเวลาพิสูจน์คน
ท่านรองหัวหน้า ท่านสืบเจออะไรบ้างหรือเปล่า
ตู้จือซุยมาที่เสินตูก็เพื่อตามล่าหนึ่งบุปผา ใช้กระดูกอสูรเฟิงเซิงกลั่นยาวิเศษมอมเมาหอยงอัน หวังยืมมือพวกนั้นเพื่อตามหากริดที่สามารถฆ่าหนึ่งบุปผาได้ หอยงอันยอมก่อศึกแคว้น ทำลายแคว้นจือซุย เพื่อความเป็นอมตะ แต่พวกเขาก็ยัง หาหนึ่งบุปผาไม่เจออยู่ดี เจอแค่กระดูกอสูรเฟิงเซิงไม่กี่ชิ้นใช้เป็นตัวนำยา นำกลับมาเสินตู พ่อข้าสืบเจอข้อเท็จจริงของคดีนี้ ทำให้หอยงอันกลัว เลยถูกฆ่าปิดปาก ยังไงก็ตาม หากคนชั่วยังลอยนวล ข้าไม่มีวันยอมแพ้ ผู้นั้นก็แค่ชนะชั่วคราว ที่จริงตั้งแต่แปลงร่างมาข้า ก็กลัวมาตลอด กลัวว่าจะถูกคนอื่นมองว่าเป็นปีศาจ เป็นตัวประหลาด แต่ข้าไม่กลัวแล้ว จะคนหรือแมว ก็เป็นรองหัวหน้าศาลต้าหลี่ ขอเพียงมีข้า มีพวกเจ้าศาลต้าหลี่เรา ก็ไม่มีเหตุผลต้องก้มหัวให้คนผิด รูปลักษณ์ไม่สำคัญ การกระทำต่างหาก จะถูกหรือผิด ยึดความเที่ยงธรรม
ทำแต่ความดีไม่หวังผลลัพธ์
ค่อยๆค่อยๆ
ท่านยาย
เชิญ
ท่านนี้
รองหัวหน้า
อ๋อ ท่านรองหัวหน้าข้า ได้ยินสหายเหล่านี้พูดหมดแล้วก่อนที่ท่านจะถูกคนชั่วทำร้ายจะเป็นโรคประหลาดถึงได้กลายเป็นแบบนี้โทษที่พวกเราตื้นเขินผิดที่เห็นท่านเป็นปีศาจล่วงเกินท่านแล้วล่วงเกินท่านแล้ว
ไม่เป็นไรเลยไม่ต้องขอโทษ
พ่อหนุ่มคนนี้ ท่านรองหัวหน้าทุกท่านข้ามีเรื่องอยากขอร้อง
เรื่องลูกชายของท่านน่ะเหรอ
พวกเรารู้ดีท่านรองหัวหน้ามีคดีสำคัญที่ต้องทำเรื่องเล็กน้อยของเราเดิมไม่ควรรบกวนพวกท่านแต่ผีน้ำอาละวาดหนักจริงๆ
วางใจเถอะ
เราทำคดีไม่แบ่งแยกใหญ่เล็กไม่จัดลำดับก่อนหลัง
และไม่ได้มีเรื่องลึกลับอะไรด้วยพวกท่านไม่ต้องกลัวหรอก
ข่าวรบผู้เฒ่าดังคนในบ้าน
เรามาจากศาลต้าลี่ศาลต้าลี่แยกแยะดีชั่วคอยตัดสินถูกผิด
ใช่แล้ว
เชิญพูดเถอะ
อ๋อ เรื่องผีน้ำที่ว่าน่ะเริ่มขึ้นตั้งแต่3 ปีก่อน ในตอนนั้นหมู่บ้านเรามีกองทัพผี
กองทัพผีเหรอ?